ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง มาน้อยค่อยอยากออก อ๋อ คน มันจะออกมา นอน นอนไป นอนไป นอนได้ ได้ ได้ นอนลง มาให้มันออก บรรยากาศเหมือนครึ้มๆ เหมือนฝนจะตกค่ะ
เหยียบเบรกทำไม ปลาดุกอะชอบเหยียบเบรก เบรกมันติดนี่ นี่เหยียบตรงนี้นี่ ไม่ให้เหยียบนี่นะ เหยียบตรงนี้ขึ้นไปน่ะ
เพื่อเอารถไป ไอ้ลบ รถเจ้าไปเฉย เพื่อไปแก่ อ๋อ เออ ต้องตัดต่ำๆ แบบนี้แม่ มันจังโป่งต่ำๆ ดูเสานี่มันใกล้บ้านยายหน่อยนะ อันตรายเขาบอกอย่าเอามาใกล้คน นี่เอามาใกล้ตรงหน้าบ้านเลย เออ นี่ ใกล้บ้านเสานี่อันตราย เขาไม่ให้ใกล้ ไอ้ดาวไปไหนดี ขึ้นไปตรวจสอบข้างบนก่อนเด้อ อันนี้ผักหวานค่ะ ดูต้นผักหวาน สูงมากเลย สูงมากเลย ไอ้นิวทำอะไรวะ นิว ทำอะไร ฮะ เฮ็ดเฮือนน้อยบ่ ฮะ เฮ็ดเฮือนน้อยติ เล่นเฮือนน้อยคนเดียวบ่ลูก เพื่อนไปไหน ฮะ เพื่อนไปไหน แม่แกไปไหน ฮะ ฮะ ไปชิเลอ แม่เฒ่าไปชิเลอ
ไปนั่นเหรอ
ไปผู้เดียว พ่อเฒ่าอยู่เฮือนบ่ เลาะบ้าน สมัยก่อนเขามาเช่าบ้านอยู่ อ้าว ยังไม่ถอนมัน โอ้ เป็นตะเมื่อยแท้วะ แปนเบิดแล้ว ถอนไปแล้วบ่มันนี่นะ ได้สักบาท โอ้ ก็ดีแล้ว ดีกว่าไม่ได้สักบาท ยังตอนทางเทิงพุ้นบ่ ทางเทิงพุ้นถอนแล้วบ่ เออ รวมกันเป็น 5,000 บ่ รวมกันเป็น 5,000 เลาะบ้านก่อน ไก่เจ้าบ่นี่ ฮะ เหมือนไก่ค่อยแต่ว่าตัวนั้นน่ะ ตัวผู้น่ะ เออ บรรยากาศ นี่ยังไม่ถอนเลย โอ้โห ว่าเขาจะมาถอนวันไหนอันนี้ ดูบ้านน้าต่ายดู เออ บ้านน้าต่าย เฟืองกองใหญ่แท้ เออ สาบเสือนี่ นี่ดอกสาบเสือ เห็นไหมนี่ ดอกสาบเสือ ดอกสาบเสือ ต้มกินใบมันก็ได้ค่ะ ปิดเอาใบมันไปต้ม รักษาแม่พยาธิตัวตืดค่ะ มันนี่ยังไม่ได้ถอน ภูเหล็กไฟ นี่แหละนะ ภูเหล็กไฟ โอ้ สมัยก่อนอยู่ตรงนี้เด้ ฮะ ไอ้หมิว เขาก็เช่าตลอดแหละ เขาก็ปลูกอยู่เด้ เขาก็ปลูก
ชาวบ้านดูว่าการปลูกกันดูต้องปลูกกันยังไง
อุ้ย ไปหาเว้า เขาก็ปลูกได้ค่ะ เขาก็ได้ขายทึดๆ อยู่เด้ เขาก็ได้ขายทึดๆ อยู่
อะไรเนี่ย มันขี้ร้ายแต่ข้างหน้าเนี่ย ข้างในไม่ได้เรื่องนี่
อ้าว มันคนละพันธุ์ เขาเอาลำมันอันนี้นะ เขาเอาพันธุ์ยาว
ข้างในมันขี้ร้ายแท้
มันคนละพันธุ์
พันธุ์ไหนก็ช่าง เดี๋ยวดูก็รู้แล้ว
ไม่ ไม่ คือมันคนละพันธุ์ ถามมันแล้ว
เจ้าทำไมเขาจะไม่รู้เลยอะ
โอ้ย ช่างเถอะ
เจ้าเพิ่งหัดทำสวน
มันคนละพันธุ์ อันนี้น่ะ พันธุ์อันนี้เขาเอาลำมันข้างหน้าน่ะ
แต่มันไม่งาม หูมันไม่ดกหรอกข้างใน ดูแล้ว ดู
ไม่รู้ อุ้ย อย่าไปเฮ็ด นั่น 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 นั่น
โอ้ เป็นไรกัดหมาเขาอีก โอ้ มันเมื่อยแล้วลูกเอ้ย
ลูกเอ้ย ให้มันเมื่อยเสียลูกเอ้ย ให้มันเมื่อยเสียลูกเอ้ย
เสื้อสวยไหม
เสื้อ 200 น่ะ